สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำ room tour ในห้องขนาดเล็กมากขนาดเอ่อประมาณเจ็ดตารางเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นห้องนอนที่จะให้ชมก่อนนะคะ เป็นแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาแล้วก็คือใช้เฟอร์นิเจอร์เอ่อเฟอร์นิเจอร์เก่าที่เรามีนะคะ มาแล้ว ห้องก็จะไม่ใหญ่นะคะ ห้องจะเล็กมากนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นเอ่อที่นอนเตียงเราไม่มีแล้ว แต่ก่อนเนี่ยเราจะหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันออก อันนี้จะเป็นทิศเหนือ ก็ดีเหมือนกันที่แบบว่าเออทางหน้าต่างอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าชอบชอบมุมนี้อยู่เหมือนกัน แล้วก็ลดขนาดเป็นสามฟุตครึ่งนะคะ จากห้าฟุตนะคะ ก็ทำให้ห้องเนี่ยดูโล่งขึ้นมากเลย เอาตรงไหนก่อน เอาตรงส่วนของที่นอนก่อนละกัน อันนี้เจ้าของห้องที่แท้จริงนะคะ น้องคูก้ากับน้องมาดี้อ่าที่นอนนะคะ ก็ได้มาจากที่อีเกียนะคะ ในส่วนของที่นอน แล้วก็อันนี้เป็นหมอนยางพารา แล้วก็ผ้านวม เราซื้อผ้านวม แล้วก็เป็นผ้า เอ่อ ผ้าสวมผ้านวมอีกทีนึง ก็ได้มาจากอีเกียเหมือนกัน ชอบลายมาก แล้วก็ส่วนของตรงนั้นจะเป็น เอ่อ ดอกไม้ที่เรามีมาตั้งแต่ห้องเดิมแล้ว แล้วก็แจกกันได้มาจาก เอ่อ บ้านแอนด์บิยอนทั้งหมดเลย รวมถึงดอกไม้ปลอมด้วย อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ โคมไฟ แต่หาหลอดไม่เจอไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหนนะคะ อันนี้ได้มาจากบ้านแอนด์บิยอนเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นก้านหอมได้มาจาก น่าจะเป็นไทยวัสดุหรือบ้านแอนด์บิยอนเหมือนกัน เพราะว่าเขาเครือเดียวกัน กลิ่นนี้หอมมากๆ เป็นกลิ่น เอ่อ Rose and Magnolia คือแบบมันก็ละมุนละมุนหอม ส่วนของตู้เสื้อผ้ายังไม่มีก็หาเป็น อ่า ราวแขวนผ้ามาไว้ก่อน แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้มันจะเป็นของเดิมที่เรามีอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่แล้ว ก็คือใส่เป็นพวกแบบ เอ่อ อื่นๆ เป็นกางเกง เป็นแบบชั้นในอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ใส่ของได้เยอะมาก อันนี้จะเป็นพวกแบบเครื่องสำอาง แป้ง พับอะไรต่างๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหอมที่ใช้บ่อย แล้วก็พวก เอ่อ เซรั่มบำรุงผิว ลิฟต์ แล้วก็เป็น เอ่อ ต่างหูแหวนอะไรตรงอยู่ตรงนี้นะคะ ถัดมาจากประตูตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวน เอ่อ กระเป๋าต่างๆ ตอนนี้ก็โล่งขึ้นเยอะเลย ก็เริ่มเอาใหม่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไทรใบสัก อันนี้ซื้อมานานมาก แต่ว่าโตช้ามากอะ คิดว่าเป็นต้น อ่า ไทรใบสักแคะแน่ๆ แล้วก็มอนสเตอร่า ต้นนี้ก็แยกไปหลายต้นแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มโตใหม่ ส่วนมุมนี้ภูมิใจนำเสนอนะคะ เป็นมุมทำงานมุมใหม่ โต๊ะที่เห็นก็จะเป็นโต๊ะเดิมที่มากับโครงการ เรายังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะคะ ก็ใช้ของเดิมไปก่อน แล้วก็ค่อยหาที่ถูกใจทีหลัง
Gets
โคมไฟนี้ภูมิใจนำเสนอมากคือที่บ้านมีประมาณ สองถึงสาม อัน ส่วนที่นี่ก็มีใช้ตลอด เป็นโคมไฟที่ได้มาจากอีเกียแล้วคือตรงเนี้ยมันแบบมันขยับได้อะ มันเลื่อนได้อะ คือเราจะเอาไปส่องตรงไหนอะไรเงี้ย มันสะดวกมากๆอะค่ะ แล้วก็ยึดติดกับที่โต๊ะได้เลยแบบนี้ อ่ะ มาตรงนี้แล้ว อันนี้ได้มาจากร้าน เอ่อ น่าจะไดโซะ ร้าน เอ่อ หกสิบบาท อะไรสักอย่าง อาจจะเบี้ยวๆหน่อยเพราะมันไม่พอดี อันนี้เป็นรูปที่ เอ่อ เราวาดขึ้นมาเอง แล้วก็เอากรอบมาใส่ มุมเนี้ยชอบมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่แบบติดหน้าต่าง มันเป็นโต๊ะทำงานมุมใหม่ ที่รู้สึกว่ามันแบบผ่อนคลาย แล้วก็สามารถที่แบบทำให้เรามีไอเดียอะไรได้ด้วย มุมนี้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นจิบกาแฟนั่งทำงานยามเช้าอะไรอย่างนี้ เพลินมากค่ะ อันนี้โต๊ะ เอ่อ เก้าอี้ <laughs> ไม่ใช่ เก้าอี้เดิมของเดิมที่เรามีมา แล้วก็เอามาใช้ได้อยู่ ส่วน ตัวนี้เราได้มาจาก Shopee แล้วก็เอามาต่อเอง เป็นชั้นวาง ชั้นวางคอมพิวเตอร์ หน้าจอคอมพิวเตอร์ จริงๆมันสำหรับวางจอนะ แต่ว่าเราไม่ได้มีจอ แล้วก็ไม่ได้มาวางโน้ตบุ๊กแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็มาด้วยกัน มาพร้อมกับเซตนี้เลย เป็นลิ้นชักเปิดได้ มันก็ใส่ของกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้ได้ สะดวกมากๆ นี่ก็มี นี่ แล้วที่ชอบอยู่ก็คือตรงนี้ เราเอาคีย์บอร์ดเลื่อน เลื่อน เลื่อนเข้าเวลาที่เราไม่ใช้ ปึ๊บ แน่ มันก็จะโล่งไปอีก ทำให้เรามีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้น ไผ่กวนอิม เคยเลี้ยงตายมาแล้ว แล้วก็ไม่ยอมแพ้ก็แบบทำไมฉันเลี้ยงต้นนี้ตาย ฉันต้องรอด ก็เลยเอาต้นที่แบบว่ากอใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เลี้ยงกับน้ำนี่แหละเหมือนเดิม
誰かの声がする。誰か映ってるんだ。
ก็ต้องพยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยเนาะ มันอาจจะมาจากเออการที่แบบว่าน้ำน้ำไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
日の光が少しずつ空気を。
ไม่ใช่ว่าเขาอยู่กับน้ำแล้วเราจะแบบปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นตลอดอะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบคอยเปลี่ยนน้ำให้เขาด้วย ให้เขามีน้ำที่สะอาดเนาะ ตอนนี้ก็ยังอยู่มาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้วิวห้อง ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ชินนะ กับการที่เรานอนกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติเราเคยนอนแบบนอนเตียง แล้วก็เตียงเราก็เป็นเตียงห้าฟุตด้วย อันนี้เหลือมาแบบสามฟุตครึ่ง ก็รู้สึกว่ามันไม่ชิน มันสุดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เดี๋ยวค่อยๆปรับตัวไปอะไรเงี้ย เพราะว่าเราอยากได้พื้นที่ห้องที่มันแบบใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ในส่วนของห้องนอน เอ่อตอนนี้ยังรอในส่วนของครัวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ด้านนอกนะคะพื้นที่ด้านนอกที่เป็นพื้นที่
就是说听你的味道，准备好享受这味道，
สำหรับนั่งเล่นแล้วก็ทำอาหารรับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ในส่วนของระเบียงซึ่งมีต้นไม้อยู่นิดหน่อยบางส่วนเนี่ยก็คือขนกลับบ้านไปเอ่อหลายๆต้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดมุมสวนให้มันแบบว่าเออไม่ดูเยอะเกินไปอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวเอาไว้จะเอามาให้ดูใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ
心早已被你
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
决心对你好就不会收手，偶尔也会犯错。Oh no, I don't wanna solo.